สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ วันนี้เราพบกันตอนที่สองนะคะ ของการทำวุ้นกะทินะคะ วุ้นกะทิของเรานะคะ ตอนที่สองจะเป็นการหยอดวุ้นนะคะ มาดูวิธีการหยอดกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ถ้วยหยักอย่างนี้นะคะ หยอดค่ะ มาดูวิธีการหยอดค่ะ นะคะ แล้วก็ตักวุ้นนะคะ หยอดใส่ลงไปค่ะ วันนี้เราใส่มะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ ของที่เป็นถ้วยต้องหยอดให้เต็มนะคะ ถึงจะน่ากินค่ะ นะคะ วุ้นกะทิค่ะ มะพร้าวอ่อนค่ะ อร่อย หอมอร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็หยอดให้เต็มอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยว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 เอียงเอียงเอียง โอเคค่ะ โอเค นะคะ ก็ได้หลายถ้วยอยู่ส่วนนี้นะคะ ต้องรอให้แห้งก่อนนะคะ แล้วแช่เย็นค่ะ พอแห้งแล้วก็ไปแช่เย็นนะคะ ให้ความเย็นหน่อยนะคะ ก็จะกินได้สักสองวันค่ะ อร่อยนะคะ ทำครั้งหนึ่งก็กินได้สองวันแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ทำกินแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง เนี่ยค่ะ หยอดง่ายๆนะคะ ตอนนี้มันก็มีวิธีการหยอดอีกหลายอย่างนะคะ ใส่พิมพ์นะคะ นะคะ อันนี้เราจะหยอดใส่พิมพ์เป็นกุหลาบก็ได้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวหยอดให้ดูสักสามถ้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นพิมพ์กุหลาบนะคะ แล้วก็หยอดของเราไป แต่ก็ต้องหยอดให้เต็มอีกเหมือนกันนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวที่เหลือจะหยอดให้หมดนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ หยอดให้ดูค่ะ ตอนนี้ที่เป็นกุหลาบเนี่ย เวลาเขาวุ้นเขาเป็นชั้นนะคะ พอคว่ำลงเนี่ย ข้างบนก็จะใสนะคะ โชว์ไว้ก่อนค่ะ โชว์ไว้ก่อนนะคะ มองเห็นไหมคะ โชว์ค่ะ ตอนนี้เวลาแห้งแล้วเนี่ย อย่างเป็นกุหลาบวุ้นกุหลาบเนี่ยนะคะ เวลาแห้งแล้วอ่ะ แล้วก็จะแกะออกมาค่ะ แกะออกมาก็จะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ เป็นกุหลาบน่ารักดีนะคะ นะ แต่ว่าข้างหน้านี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าวุ้นก็จะลอยขึ้นมานะคะ ก็เห็นเด่นชัด แต่หน้าวุ้นก็อยู่อยู่ด้านล่างนะคะ แต่มันทำให้รูปแบบขนมอะสวยไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็น่าหยิบด้วยค่ะ พอวางไว้ใครก็อยากจะหยิบนะคะ วันนี้กินสามถ้วยอย่างนี้ก็พอนะคะ เพราะว่ามันมีกะทิค่ะ อย่ากินเยอะนะคะ สำหรับวันนี้การหยอดวุ้นนะคะ ก็หยอดให้ดูแล้วนะคะ นะคะ สามารถมีพิมพ์มากมายค่ะ เลือกตามใจปรารถนาได้เลยนะคะ พิมพ์ที่จะหยอดนะคะค่ะ ถ้าเป็นถ้วยอย่างนี้มันก็จะหยักสวยอีกแบบหนึ่งคนละแบบค่ะ นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เรา แล้วก็พบกันครั้งต่อไปนะคะ แชร์แล้วก็ไลค์ให้เราด้วยนะคะ ความรู้จะได้กว้างไกลค่ะ อย่าลืมนะคะ แล้วพบกันค่ะ เอากุหลาบโชว์ดีกว่านะ <laughs> เอากุหลาบโชว์สวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีนะคะ